สวัสดีครับผมพบกับผมแม็กกีต้าร์เช่นเคยนะครับ ต่อกันเลยนะครับกับการเรียนกีตาร์ขั้นพื้นฐานนะครับมือใหม่ ต่อกันนะครับเป็นคอร์ด C นะครับคอร์ดที่ 3 คอร์ด C นะครับ ผ่านมาแล้ว A B C นะครับมาที่ถึงคอร์ด C ครับผมคอร์ด C คอร์ด C จับจังไดนะครับ นี่ครับผมการจับรูปทรงมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ยเรียงกันจังซี่นะครับ เอานิ้วชี้นะครับ กดที่ ช่องหนึ่งเส้นสองนะครับผม เอานิ้วกลางกดที่ ช่องสองเส้นสี่นะครับผม เอานิ้วนางกดที่ช่องสามเส้นห้านะครับผม ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมคอร์ด C Majer นะครับหรือว่าคอร์ด C ตรงนะครับ การฝึกดีดดีจังไดก็คือกันกับที่ผ่านๆมานะครับผม ดีดทีละเส้นเฮากดเส้นใดเฮาก็ดีดเส้นนั้นนะครับผม เริ่มจากเส้นห้านะครับ เส้นสี่ แล้วก็มาเส้นสอง ดีดบ่ให้มันบอดนะครับ ให้มีเสียงถ้ามันมีเสียงบอดเฮาก็เพิ่มน้ำหนักกดเข้าไปนะครับผม พอบ่บอดแล้วเฮาก็ปัดลง ดีดปัดลงทั้ง6เส้น ปัดขึ้นก็ได้ปัดลงก็ได้ นี่คือคอร์ด C Majer นะครับผมคอร์ด C Majer ลองไปฝึกกันได้นะครับ ถ้ามันบอดมันก็จะเป็น อันนี้แบบนี้บ่ได้นะครับต้องกดแรงกดลงนะครับ พอดังยังสีแล้วคือบ่บอดแล้วเฮาก็ปัดลงทั้ง6เส้น แบบนี้ครับผม อาจจะเจ็บนิ้วจักหน่อยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับจังไดก็สู้ๆนะครับสำหรับ คนที่หัดนะครับสู้ๆถ้าเฮาบ่พยายามเฮาก็เล่นบ่เป็นนะครับ ทุกการสำเร็จมันต้องมี ความลำบากนะครับเกิดขึ้นมาก่อนนะครับผมต้องพยายามนะครับฝึกไปเรื่อยๆห้ามย่อท้อนะครับผมถ้าอยากเป็นกีตาร์ให้ดีนะครับ ผ่านไปครับผมสำหรับคอร์ด C นะครับ คอร์ด C Majer นะครับผ่านไป ไปต่อนะครับผมคลิปหน้าเลยก็แล้วกันนะครับ